สวยมาก ปลาครับ ปลาเขย่าปลาเขย่า ว้าว สวยมาก โอ้บรรยากาศดีมาก สวยมาก คนเยอะมาก วันแรก ไปกันค่ะ โคราช History Exclusive เมนูค่ะ
เอารสส้มๆบ้างไหม
ติ่มซำพรีเมียมค่ะ
ห้า
อยากกิน
อันนี้เหรอ
เห็ดอันนี้น่ากินมากเลย
อันนี้ล่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
น่าจะก๋วยเตี๋ยวหลอด เอาซี่โครงนะอันเดียวสันนอก
ปลาไหม มันราคาเท่ากันหมดไหม
เขาบอกว่าได้แค่90 โลนะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ สวยมาก แล้วดูข้างบน
น้ำซุปและน้ำจิ้มนะคะ
ติ่มซำเข่งละ25 บาทนะคะ แล้วก็ข้าวต้มแห้งมีไส้อ่อน แล้วก็มีหมูกรอบทานคู่กับน้ำจิ้มมัน ฮะเก๋าแดง เดือดเลย หอมมาก แล้วมีทำไข่กระทะด้วยนะตรงนี้ ว้าว โอ้ เป็นน้องก็กินตัวเล็กไปนะ สังขยาจุ่มนม ด้วย
ไหน
เพลงถูกใจวัยรุ่นมาก ในน้ำจิ้มติ่มซำอันนั้นน่ะ
อันนี้ใช้กินกับ
น้ำส้ม ติ่มซำมาเนี่ย
เนี่ยมันต้องแบบเนี้ย มันแข็งจัง
ได้แล้ว
ดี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  อันนี้อะไรเห็ดทัฟเฟิล ฮะเก๋าทัฟเฟิล เปิดผอบค่ะ มีปลาคราฟด้วย น่าอิชมาก เซตนี้มีเฉพาะแค่โคราชนะคะ Treasure Box
เฮ็ดอะไรอ่ะ
เซตหมี่โคราชขอลองชิมก่อนนะ
น่าสน
น่ารักไม่ใช่น่ากลัว
เอาตัดสักทีเถอะ
ปลาไหว้
ป้าบอกว่าไหว้ล่ะ
ใช่ อันนี้วิดีโอปะ